Hyvä.
โอ้โห เอมินจะเอาเท่าไหร่อ่ะ ว้าว พอแล้ว ต่อไปช่วยแม่ซื้อกับข้าวได้แล้วนะเนี่ย ลองไปลอง
Ei, ei, ei,
ของลูกสิเต็มแล้ว
ei, ei. Tarpeeksi.
สวัสดีค่ะพี่พี่น้องๆพอกันอีกตามเคยนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะจ๊ะกำลังสิไปซื้อกับข้าวพี่น้องกับข้าวมื้อนะจ๊ะ ถุงห่างพี่น้อง เบิ่ง อ๋อ ไหนเอมินจะซื้ออะไร เลือกเลย เอาแตงกวาเร็ว แตงกวาเออโอเค อ่ะฮะ one take off เอา ใส่เลย ว้า ว
Vielä yksi. Emi, yksi
one more
yksi.
ให้เพิ่นเลือกเองพี่น้องให้เพิ่นหัดเรียนรู้
Hyvä.
นั่นแหละ นั่นแหละ โอเค เก่งมาก เอาใส่ โอ้ยขยันแท้เนาะพี่น้อง ค่ะ เชื่อ เอาเดิน เดิน thank you จ้ะ ส้มโอพี่น้อง แซ่บแซ่บเนี่ย เจี๊ยบมักกินเนาะจ้ะ อร่อย ขนมปังพี่น้อง เอาใส่ เอาใส่เร็วๆ โอเค โอ้ของเอมินจะเต็มแล้วอ่ะ ไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ เนื้อพี่น้อง เป็นเอาไปใส่ เอมิน
Hyvä.
โอ้โหเอมินจะเอาเท่าไหร่อ่ะ ว้าว พอแล้ว ต่อไปช่วยแม่ซื้อกับข้าวได้แล้วนะเนี่ย ลองไปลอง
Ei, ei, ei,
ของลูกสิเต็มเลย
ei, ei. Tarpeeksi.
ของพี่น้องของเอมินได้เยอะมาก ดูของแม่เต็มแล้วพี่น้องกับข้าวไก่เนื้อแล้วก็ได้ปลาแซลมอนอันนี้มะเขือเทศสวน เลย ของลูกชาย รอจ่ายเงิน ไหนเอมินได้อะไร เอมินได้ขนมปังได้นม โอ้โหไอศครีมด้วยเนี่ย โยเกิร์ตด้วย อันนี้ยาสระผมแม่ วางไว้ อือหือ
Hyvä.
อ่าเก็บไว้ที่เดิม โอเค ไป จับมือแม่ เจอแล้วพี่น้องซื้อกับข้าวเอมินเก่งมาก ช่วยแม่ ช่วยแม่ซื้อของนะจ๊ะอืม คุณหาคน เก่งจริงๆเลย ต่อไปช่วยแม่ซื้อกับข้าวได้แล้วนะเนี่ย ต่อไปมาห้างกับแม่สองคนช่วยแม่ มาแล้วลูก เอาเอา <laughs> หลังจากซื้อกับข้าวแล้วก็พาน้องหมามาย่างพี่น้อง ท่ามกลางหิมะกำลังตกนะจ๊ะมื้อนี้มีแดดอยู่นั่นเลย แดด แดดมาสองสามมื้อแล้วนะจ๊ะ ช่วง ช่วงนี้จะเริ่มมีแดดแล้วมาแล้ว เพราะว่ามัน เอ่อ เดือนหน้าก็สิเข้า ใบไม้ผลิเนาะพี่น้อง อืม ขาวจนบน แต่ว่าหิมะมันก็บ่ได้ว่าสิละลายไปเลยดอก มันก็จะมีแบบนี้เลยจ้ะ ไปไหม เอมินเก่งมากพี่น้อง ถ้าผู้ใดที่ได้เบิ่งคลิปต้นไปนะจ๊ะ เพิ่นซอยแม่เพิ่นซื้อกับข้าวเนาะ เฮาเห็นลูกเฮาเฮ็ดได้แบบนี้เฮาก็มีความสุขได้จ้ะ แบบ เขาสามารถรู้เรื่องสื่อสารกับเฮาอะนะ ว่าเฮาเว้าอิหยังจั่งซี้ แล้วเขาก็ได้แบบ พัฒนาการของเขาได้หยิบจับเองเนาะจ้ะ คือ เจี๊ยบสิพยายามบ่ค่อยให้ลูกเบิ่ง เบิ่งโทรศัพท์ โทรศัพท์เอมินจะบ่ได้จับเลยพี่น้อง น้อยมากเอมินจะได้จับโทรศัพท์เนาะจ้ะ เจี๊ยบบ่ให้เล่นเลย แล้วก็ ถ้าจะให้เบิ่งการ์ตูนในทีวีจะให้เบิ่งเป็นเวลาเนาะจ้ะ เวลาถ้าแม่เฮ็ดกับข้าวหรือแม่เฮ็ดธุระจั่งซี้จะให้เบิ่งท่า แล้วก็จากนั้นก็สิปิดเนาะจ้ะ ปิดแล้วก็สิพาออกมาย่างเล่นซี้เด้อจ้ะ เพิ่นมาย่างเล่นข้างนอก แต่ว่าช่วงนี้อย่างว่าแหละหิมะมันตกแล้วมันลื่น เจี๊ยบก็เลยสิแบบบ่ค่อยอยากพามาส่ำใด ถ้าบ่มีแฟนมานำ แต่ถ้าฤดูร้อนนี่พี่น้องสบาย ย่างคล่องเลยจ้ะ บ่ต้องย้านล้ม นั่นแหละพี่น้องมาอัปเดตเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า